ส่วนในการนี้ครับคุณผู้ชมที่ศรีสะเกษครับน่าเห็นใจมากๆเลยนะครับสองผัวเมียคือปกติใช้ชีวิตกันเขาก็ชอบดื่มกาแฟกันอยู่แล้วตอนเช้าอยู่มาวันหนึ่งฮะคุณผู้ชมเขาดื่มกาแฟแต่ว่าไอ้น้ำที่ต้มเนี่ยเขาผสมสมุนไพรชาวบ้านน่าจะรู้จักกันดีเขาเรียกว่าแก่นฝางพี่ปุ้ยเคยรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
คุ้นไหมคุณผู้ชมอ่ะถ้าเดี๋ยวให้ดูภาพนี่ภาพนี้เลยฮะแก่นฝางมันจะเป็นคล้ายๆกับไม้แบบนี้
เหมือนไม้เนาะ
แล้วอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเวลาเขาต้มน้ำเนี่ยเขาจะมีการใส่แก่นฝางเนี่ยเข้าไปผสมเพราะว่าสรรพคุณมันเนี่ยมันดีนะฮะเขาทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะแก้ร้อนในแก้เสมหะบำรุงโลหิตดื่มกันเป็นปกติอยู่แล้วแต่เรื่องของเรื่องครับเขาบอกว่าที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะฮะสองผัวเมียก็ต้มแก่นฝางปกติแล้วก็ใส่น้ำร้อนเนี่ยฮะเอาน้ำร้อนที่ต้มกับแก่นฝางเสร็จแล้วเนี่ยไปชงกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าฝั่งผัวเนี่ยนะฮะหมดสติหลังจากที่ดื่มกาแฟที่ผสมแก่นฝางอันนี้ฝั่งเมียเนี่ยพอเห็นว่าผัวหมดสติก็เลยรีบเข้าไปช่วยแต่พอเข้าไปช่วยเสร็จปุ๊บผัวอาการดีขึ้นเรียกรถพยาบาลมารับเมียกลายเป็นคนที่ชักเกร็งแล้วก็หมดสติแทนนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้สุดท้ายน่าสงสารมากครับคนเป็นเมียนะฮะชื่อว่าคุณนารีอายุ
ค่ะ
49 ปีเสียชีวิตนะครับหลังจากที่กินกาแฟกับน้ำต้นสมุนไพรแก่นฝางนะครับนี่คือบรรยากาศงานศพนะฮะเขาบอกว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าทางด้านลูกชายนะครับชื่อว่าวรวิทย์ครับเขาเล่าว่าเช้าวันที่1 กันยาเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยก็กินกาแฟกับน้ำต้มสมุนไพรแก่นฝางตามปกติอันนี้เป็นช่วงกล้องวงจรปิด
วันเกิดเหตุ ใช่วันที่เกิดเหตุนะคะเดี๋ยวดูเหตุการณ์นิดนึงค่ะย้อนกลับไปหน่อย ข้างบ้าน
ครับ
คือเราได้ยินเสียงคนกรีดร้องคือตกใจแล้วก็เห็นรถพยาบาลเนี่ยมุ่งออกไปนะคะก็คือรับผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนี่แหละไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้วรวิทย์ครับลูกชายเนี่ยคือลูกชายเห็นเหตุการณ์เหมือนกันนะแล้วก็ตกใจเหมือนกันวรวิทย์บอกว่ากลับมาเนี่ยเห็นพ่อกับแม่เนี่ยคือล้มต่อหน้าต่อตานะเขากับเพื่อนบ้านเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยกันปั๊มหัวใจแม่นะคนที่เป็นหนักตอนนั้นเนี่ยหลังจากส่งพ่อไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยคือแม่ครับแต่ว่าไม่ทันการฮะลองฟังเสียงลูกชายดูครับ
ค่ะ
มาแม่ก็ สงสัยครับเพราะว่าแม่ก็กินแบบประจำ ใช่ แล้วก็มาแบบกระทันหันแบบนี้ ใช่ครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุแม่กินอะไรเข้าไปบ้างไหมตอนนั้น
ก็กินแค่กาแฟชนิดนี้แหละ ใช่ครับ แล้วก็น้ำฟางที่ต้มจืดไปแล้ว ใช่ครับก็กินแบบ มันเป็นแบบเป็นปีกว่าๆแล้ว2 ปีแล้ว
คุณผู้ชมครับทางด้านลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตนะฮะชื่อว่าคุณสมบูรณ์เธอยอมรับว่าเกิดความสงสัยเหมือนกันว่าสาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่าเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเนี่ยเธอเองเป็นคนที่กินแก่นฝางเนี่ยเป็นประจำเลยนะฮะเนื่องจากเขาบอกกันว่าไอ้แก่นฝางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการได้ด้วยเหมือนกันกินมานานแล้วไม่เห็นเป็นอันตรายถึงขั้นชีวิตขนาดนี้ก็สงสัยเหมือนกันคุณผู้ชมครับล่าสุดครับวันนี้เราได้มีการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับคือรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับท่านเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์และก็อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลองฟังอาจารย์เจตเล่าเรื่องแก่นฝางกันนิดนึงครับว่ามันอันตรายถึงชีวิตจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับ เป็นเรื่องที่คงต้องไปศึกษาต่อไปว่าทั้งสองท่านได้รับสารอะไรหรือเปล่า เพราะปกติแล้วเนี่ยแก่นฝางเป็นสารเคมีที่ไม่ได้เป็นอันตรายขนาดนั้นนะครับ เราเอามาใช้เป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ เอามาใช้ชง เป็นเครื่องดื่มได้นะครับ แล้วก็ที่นิยมกันก็เป็นใช้เรื่องของการที่เป็นแก้ร้อนในนะครับ แก้เสมหะบำรุงโลหิต แก้เลือดกำเดาต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าออกมาเป็นสีแดงๆ แล้วก็สามารถบริโภคได้อย่างค่อนข้างปลอดภัยนะครับคำเตือนก็จะมีแค่ว่าไม่ให้บริโภคมากเกินไป ซึ่งก็จะมีในกรณีของแค่คนที่เป็นสตรีมีครรภ์ที่เขาห้ามบริโภคพวกฝางนะครับ เพราะว่ามีฤทธิ์ในการเป็นยาขับประจำเดือนได้ก็ถ้าเกิดมีครรภ์อยู่ก็อาจจะแท้งบุตรได้ หรือว่าถ้าคนที่เป็นโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข็งตัวของเลือดนะครับ ก็หรือว่ากินยาที่มีการต้านทานเกี่ยวกับเรื่องเลือดอยู่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหา เพราะว่าจะทำให้เกิดไปยับยั้งการแข็งตัวของเลือดก็เป็นอันตรายต่อร่างกาย
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายอาจารย์เจตก็บอกว่าคือแก่นฝางจริงๆมันทานได้นะแต่เรื่องของปริมาณต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีการควบคุมดูแลให้ดีเพราะว่าสมุนไพรบางอย่างเนี่ยคือถ้าทานเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีแต่สุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยคนเป็นเมียเสียชีวิตจากอะไรก็ต้องรอผลการชันสูตรอยู่ดีนะครับ
ค่ะแล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่ามันรักษาโรคมะเร็งได้จริงไหมเพราะบางทีมันเกิดจากความเชื่อนะคะ
ค่ะ
ครับ
จากชาวบ้านที่เขามีการต้มกิน
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย